เสาวรส เสาวรสเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยว และผู้คนก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่เสาวรสนั้นก็อุดมไปด้วยวิตามินและประโยชน์ต่างๆมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน C B2 B3 กรดโฟลิก แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี คาร์โบไฮเดรต เป็นต้น ประโยชน์ของเสาวรสได้แก่ เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยในการชะลอวัย ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยในการเผาผลาญไขมันและเปลี่ยนเป็นพลังงาน ช่วยให้เหงือกและฟันมีสุขภาพแข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา มีแคลเซียม ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกเสื่อมและกระดูกหักเป็นต้น ข้อควรระวัง การรับประทานเสาวรสในปริมาณที่มากเกินไป อาจก่อให้เกิดอาการข้างเคียง เช่น วิงเวียนศีรษะ รู้สึกสับสน หลอดเลือดอักเสบ คลื่นไส้ อาเจียน ง่วงซึม หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เป็นต้น พบกับสาระความรู้ดีๆใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตรงนี้ด้วย สวัสดีค่ะ